กำลังจะออกเดินทางไปเขาใหญ่ตีพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่มาร์ท
เต็มที่ครับเต็มที่
เฮ้ยอันนี้ฝากวาง
ยา
Let's go
ตีเย้พี่ต้นทำไมหน้าแดงแดดร้อนเหรอ
โอ้โหแดดแรงมากเลย โอ้ยไม่ไหว
เราพร้อมจะออกเดินทางแล้วครับผมไปเขาใหญ่เย้ นี่ครับแข่งโปลงน้ำครับ
อันนี้ไม่ใช่ประกบ
อินเตอร์
อันนี้ไม่ใช่ประกบ
อินเตอร์ อินเตอร์ใหญ่
ไปเร็ว
ไปแล้ว
ไปยิงไปยิง
อันนี้
ถือไว้ถือไว้
เจนนี่สู้ๆเจนนี่สู้
ไว้ๆถือไว้ถือไว้ยิงยิงยิง
เออ อินเตอร์อินเตอร์อินเตอร์
เฮ้ย
เดินไปเร็ว
กลับกลับกลับ
เดินไปเร็ว
เกาะไว้ก่อนอันนี้เกาะพี่ต้องไปทำภารกิจก่อน
ไปเร็ว วันนี้นะครับมาครัวเขาใหญ่นะฮะเมื่อวานเราไปลิฟแมนเราโดนไปเท่าไหร่ครับคุณมาร์ท
38,000ครับคาดหวังว่าวันนี้จะไม่ถึงหมื่นมื้อนี้ขอไม่ถึงหมื่น
อาจจะคิดว่าเล่นมุก
ไม่ได้เล่นมุกนะเรื่องจริงนะ
จริง
38,000กี่คน20กว่าคนเอง
20กว่าคน
โอ้ คุณตีฟื้นยังครับ
ฟื้นแล้วครับ อาการหนักฮะอาการหนัก
พี่อา ดูตาดิทำไมตาเข้มครับไปทำอะไรมา
สักคิ้วถาวรมา
ตาสักคิ้วอะไร
อ๋อตา ไป
ตายาวขึ้นเพราะอะไรครับ
ขนตายาวขึ้นเพราะสายตายาวด้วยไปปลูกคิ้วครับปลูกคิ้ว
เหรอ
โอเคครับลุยเท่านี้ก่อน
เท่าไหร่ครับมื้อนี้
5,275 พอดีครับผมคำนวณแล้ว
เมื่อวานนะครับ
38,000
เมื่อวานไม่ได้คำนวณ
เมื่อวานหิวเมื่อวานคือผมไม่ได้กินข้าวกลางวันแล้วผมไปร้านเลยเรียบร้อย
ตีบอกกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าใช่ไหม
บอประทีปเขาหน้าบอประทีป
ไอ้มาช้าทำอะไรอยู่
อาบน้ำแต่งตัวค่ะแล้วก็หาแว่นนะแว่นกันน้ำของอาจจะได้แต่งหน้า
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่เดนนี่ไปแล้ว
ไปกันหมดแล้ว
รอถ่ายรูปรอถ่ายรูป
ทำไมแขนดำหน้าขาวอ่ะลูก
ไปงมไม่นี่อยู่
พี่มาร์ทพี่มาร์ทนี่พี่มาร์ทพี่มาร์ท
พี่มาร์ทเลย
พี่มาร์ทพี่มาร์ทแบบตื่นมาเป็นพี่มาร์ทเลยอ่ะ
เฮ้ยหล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย
ซอมบี้คลั่งซอมบี้คลั่งอยากกิน
น้ำลายน้ำลาย
น้ำลาย
ซอมบี้คลั่ง
ไปนั่ง
น้ำลายเอาทิชชู่มาทิชชู่ น้ำลาย พี่เป็นซอมบี้แล้วเนี่ย
อาร์ตี้เป็นซอมบี้ข้าง
อินเตอร์สุดฮอตมากครับตอนนี้คนขอถ่ายรูปเต็มเลย ไปอินเตอร์ไปยังฝนตกแล้วเร็ว
จะถ่ายรูปรวมไหม
พี่เต๋าอะไรก็ได้ไป
จะถ่ายรูป
ไปนู่นเลยไป
เดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นช็อกโกแลต ได้ถึงแล้วที่นี่คือที่ไหนครับอินเตอร์
Chocolate Factory
Chocolate Factory ไป
มีทั้งขนมทั้งของคาวเลย
เหรอ
ใช่
The Chocolate Factory
รองเท้าส้นสูงเป็นช็อกโกแลตซินเดอเรลล่า อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ
เอาไหม
น่ากินมาก
เด็กๆชอบเลย
lollipop
อะไรลูก กินไหม
พี่เต๋า
เดี๋ยวได้กินแน่นอนช็อกโกแลตนะ ได้เดี๋ยวเราไปสั่งเดี๋ยวเราไปนั่งก่อนปะ
อะไรเหรอคะ
เราจะไปนั่งข้างบนกันลูก
โอ้มีไอ้น้ำด้วย
ระวังล้ม
เชื่อแล้ว
ไปเดินดูลุงตีทำอะไรอยู่ เอ๊ะ ได้ที่เลย
พี่เต๋า
อยู่นี่ครับ อ๋อเหรออยู่นี่เหรอ
แก้มหรืออะไรเนี่ยเฮ้ย กินช็อกโกแลตระวังกับพี่เปล่า กินฟองดูไหม จะกินของคาวหรือของหวานก่อน
ของข้าวก่อน
หรือว่าจะกินผสมกันไปผสมกันมา
พี่ตี
ไม่รู้อ่ะ
ได้หมดเลย
สั่งอะไรไป
ข้าวดีกว่า
ดีใจ happy สนุกไหมครับทริปนี้สัมภาษณ์หน่อย
สนุกมากค่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อวานเรากินข้าวไปเท่าไหร่
เมื่อวาน
นี่ก็ย้ำจัง
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
100 บาทใช่ไหมตี้
ข้าวคือ
ที่ไปกินที่ไหน
ทำไมต้องมีนี่
มาแล้วช็อกโกแลต
คือทำอะไร
ไม่น่ากินอ่ะ
อันนี้บราวนู่น
บราวนี่
อ๋อครับผมครับครับ
ร้อนปะ
อ๋อ
ทำไมต้องมากินตรงนี้ เหมือนมากินด้วงอยู่
นะพี่กินไหนข้างนอกอ่ะเดี๋ยวพี่ออกไปเคี้ยวข้างนอก
นี่ให้เอาใส่จานตัวเองก็กิน
ขอแจมด้วยสักนิดนึงนะฮะ ขอเป็นสตรอเบอรี่
เตอร์ทำไมเดี๋ยวนี้ขี้บ่นติดใครมาเนี่ยแม่เหรอ
โอ้เล่นแม่ ไหนเอาลน
ขอคำหนึ่งนะ
ปาดด้วยนะปาด
อะไรอ่ะ
เอาซ่อมเล็กดิลูก
ขอซ่อมเล็ก
ไม่ต้องไม่ต้อง แต่กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
จิ้มกับอะไร
โยกไปเตอเอาเข้าไปที่กล้องอ่ะไปหันละ ไม่น่ากลัว
คนที่ชื่อยาวที่สุดในโลกชื่ออะไร
เอาผู้เวนบัวบวยไม่ใช่เวนบัวบวยจะเวนบัวบวยโอซัสมาตามพี่นะโอผู้บัวบวยพูด
เอา
โอเยจะเวนบัวบวย
เอาเวน
โอพี่เวนบัวบวย
เอาเวน
โอซัส โอซัสพูดไปเริ่ม
ทั้งหมด
เฮ้ยมาแล้วช็อกโกแลตลาวา ช็อกโกแลตลาวามาแล้วเตอร์ ที่ให้โอกาส ทำให้มันละลายออกมาอ่ะจัดการซิเรากินยังไงช็อกโกแลตลาวาจากไอติม
เดี๋ยวก่อนต้องกินอย่างนี้นะคะ คนแรกเลยเหรอที่กิน
ให้ไปเดิมเลย
ให้ไปเดิมเลย แล้วก็ ตักไอติม
ตักไปเข้ามันแข็งมาก
นี่
พี่อาถือเบียร์เลย เขาส่งรูปพระ
นี่ถือว่าพอได้อยู่ แล้วก็ตักเข้าไป
เอาไว้
เข้าไป
โอเคไหม ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ
ขอกูเอาเออมา
ฮะเอาดิเอาดิเอา
ขอกูเอาเออมา
เป็นไงบ้างคะ
ขอกูเอาเนื้อมาค่ะ
กินเลยค่ะ
จะกำพอกัน
นี่ให้
ไม่กินอ่ะ
ธรรมะและอธรรม
กินนะงั้นพี่กินแล้วนะกินข้าวอยู่
โอ้กินข้าวอยู่
งั้นเก็บไว้ให้หนูด้วยนะ
อินเตอร์ต้องกินเพื่ออะไรนะลูก
ความอยู่รอดค่ะ
เหรอต้องเลยกินให้เยอะเพื่อความอยู่รอด
อยู่ไปได้หลายเดือนมากนะ
กักตุนไว้ในท้อง
กักตุนไปในท้อง
ช็อกโกแลตลูกเบลอเลย
1 2 3มันไม่ร้อนแล้ว
ถูตะเกียงถูตะเกียง
มันไม่ร้อนแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะ
รู้ยัง
รู้แล้วรู้แล้ว มันทำให้ละลาย
ใช่ครับ
ลาวา
อ๋อ แตกแล้ว
ก็คือมันเป็นช็อกโกแลตให้มันละลาย
แล้วก็กลายมาเป็นช็อกโกแลตเหมือนเดิมน่ากินมากเลย
ตรงนี้เป็นมูสนะคะตรงกลาง
อาจารย์ อาจารย์ อันนี้มา
เป็นไง เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยไหมลูก กลุ่มคนที่ ทาลิปอ่ะ
ช็อกโกแลต
เย้ มา ครับ
อันนี้ต้องเป็นภาพใช่ปะ
เด้อ bye bye เขาใหญ่ bye bye เขาใหญ่สิ
bye bye เขาใหญ่
ถึงเวลากลับบ้านครับผมเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วสุภาพบุรุษสุดซอย enjoy เขาใหญ่ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับพี่ก่อน
นี่ครับ
Hi bro.
Hi bro. Bye bro.
Yo, see you bro. อันนี้มาปึ๊บแตะมาอย่างนี้ปึ๊บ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 แล้วก็จับจับ โอเคมาเริ่มมาใหม่
1 2 3 4 5
See you, see you,
See you bro.